วิเคราะห์ข่าวร้อนกับกระผมพิเชียรอำนาจวรประเสริฐและคุณบุรกิจนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูทิศทางของทองคำนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มต่อไปอย่างไร คืนนี้ Federal Reserve นะครับประกาศ ผลการประชุม FOMC คณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐ จะเป็นอย่างไรจะมีมาตรการ QE 3 ไหมหรือว่ามีอะไรดีๆ เด็ดๆออกมาจากเบนบานันเก้ไหมหรือจะทำให้ตลาดผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรามีสายของรองประธานบริษัท YLG Bullion International นะครับดีลเลอร์ค้าทองรายใหญ่ของไทยนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับ คืนนี้แนวโน้มทองคำจะเป็นยังไง คาดว่าเฟดจะทำให้ตลาดสมหวัง หรือจะทำให้ตลาดผิดหวังครับ
คือเมื่อสักอาทิตย์หรือก่อนวันจันทร์อังคารก็จะมีข่าวลือกันว่าเฟดน่าจะมีนโยบายทางด้าน QE 3 ออกมา เพื่อที่จะระดมเงินเข้ามา แต่พอมาใกล้ๆเข้ามาเนี่ยข่าวลือเริ่มเปลี่ยนไป เชื่อว่าน่าจะเป็นOperation Twist มากกว่า เพราะว่าถ้า G20 หลังจากการประชุมผ่านไปแล้วเนี่ย G20 น่าจะมีนโยบายทางการเงินเข้ามาเสริมสภาพคล่องให้กับกลุ่ม EU แล้วก็ช่วยกลุ่มที่มีปัญหาทางด้านการเงิน ถ้าที่ยุโรปดีขึ้นก็หมายถึงอเมริกาก็น่าจะดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเขามองกันว่า QE 3 อาจจะเป็นยาแรงซึ่งอเมริกายังไม่จำเป็นต้องใช้อาจจะใช้ Operation Twist ไปแทน แต่อาจจะ roll over ต้องดูว่าอาจจะเอาบอลระยะยาวกี่ปีมา ขาย ระยะยาวแล้วมาซื้อระยะสั้นเพราะว่า overall แล้วผลออกมาคือ นักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการสามารถกู้เงินด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า เขาก็เชื่อว่าด้วยนโยบายนี้อาจจะช่วยทางซีกอเมริกาได้เหมือนกัน แต่ต้องดูค่ะ เพราะว่ากลายเป็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าบอก Operation Twist มาทองจะขึ้น โทษทองจะลงแล้วก็ QE 3 ทองจะขึ้น
ครับ
ตอนนี้ทั้งตลาดประเมินว่าจะมี Operation Twist มา แต่กลายเป็นว่ามีสองซีก ซีกหนึ่งมองว่าถ้า Operation Twist มาทองขึ้น อีกซีกหนึ่งมองว่าถ้า Operation Twist มาทองจะลง
อ้าว
ต้องมาดูกันคืนนี้ค่ะ ก็ยังสรุป overall แล้วคงไม่ได้ต่าง
โอ
คืนนี้จะผันผวนค่ะ
้ แหมรู้สึก ดูยากนะอย่างเช้าวันเนี้ยความจริงทองมันควรจะขึ้นนะมันไม่น่าลงเลยนะ หุ้นก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น
ค่ะลงมารับข่าวค่ะ
นะฮะ
อาจจะย่อลงมาเพราะรับข่าวG20 นะคะ
โอ้ครับครับนะฮะสรุปแล้ว
เพราะ G20 สรุปว่าจะได้ระดมเงินกู้ให้กับIMF เพิ่มเป็น 4.3 แสนล้านค่ะ
โอ้
ก็น่าจะเป็นข่าวดี อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทองย่อลงมาหรือเปล่า
นะครับแหมก็ตอนนี้ถ้าดูจากกราฟเนี่ยทองก็พยายามจะดันขึ้นมานะคุณพวรรณ์ครับแต่ว่าพอขึ้นมาแตะ
ค่ะ ค่ะ
1,630 เหรียญเนี่ยมีมือดีมาเทขายฮะไม่รู้กองทุนไหนนะฮะแม้พอแตะ1630ปั๊บนี่โดนขายร่วงลงมาเหลือ
ถื
1620เลย
อเป็นแนวต้านที่แข็งแรงอะค่ะทีนี้วันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าจะค่อนข้างผันผวนก่อนน่าจะเริ่มผันผวนตั้งแต่ตลาดอเมริกาเปิดแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 1,630 ยังเหมือนเดิมนะคะแล้วต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่ 1,645 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ต้านสุดท้ายถ้าเบรกอันนี้ขึ้นไปได้น่าจะเห็น 1,670 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวรับเนี่ยเรามองรับใกล้รับเล็กๆอยู่แถว 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับแรกรับที่2อยู่ 1,600 แล้วก็รับสุดท้ายอยู่ 1,580 จริงๆมองมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆจนถึงตอนนี้ก็คงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่เราเห็น จุดรับย่อยๆเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ก็ทองคำเขาก็พยายามจะดันขึ้นนะแต่ว่ายังมาติดอยู่ตรง 1,630 ถ้าทะลุ 1,630 ได้นี่น่าจะขึ้นได้ยาวพอสมควรนะฮะคุณพวรรณครับ
ก็ติด 45 อยู่ดีค่ะ
อ๋อติด45อีกใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนนี้มันเป็นชายธงอะค่ะเริ่มแคบลงมาเรื่อยๆสังเกตว่าวันสองวันนี้ความเหวี่ยงจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเบรกซีกใดซีกหนึ่งก็จะเห็นความไกลคือถ้าเบรกอีเตอร์ซีกบนก็อาจจะไปได้สูงขึ้นหรือว่าซีกล่างก็อาจจะย่อลงมาต่ำหน่อยแต่เรามองว่าย่อยังไงซะ
หรือ
1,600 1,580 เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมค่ะ
นะครับก็เรียกว่าคือตอนนี้ทองคำพยายามขึ้นแต่ยังขึ้นไม่ได้แต่ตลาดหุ้นนี่สิครับ ขยับขึ้นมาแบบชัดๆเลยโดยเฉพาะดาวโจนส์นะฮะก็วิ่งขึ้นมา 12,800 กว่าจุดแล้วนะครับ
ค่ะ
แม่หุ้นขึ้นเยอะ น้ำมันก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะฮะแต่ทองคำเราก็ยังทรงๆอยู่นะครับ
รอรับข่าวน้ำมันเมื่อวานสต็อกน้ำมันก็เพิ่มขึ้นก็น้อยลงทำให้น้ำมันย่อลงมาอีกอะค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หุ้นไทยเราก็ขยับขึ้นมาเหมือนกันนะฮะหุ้นไทยก็ขึ้นตามดาวโจนส์นะครับแต่ว่าเช้านี้เมื่อกี้นี้จากบวกกลายเป็นลบซะแล้วเหลือ-3นะฮะตอนนี้ส่วนค่าเงินบาทเงินดอลลาร์ล่ะครับคุณพวรรณดูว่า
ค่ะ ก็แข็งขึ้นมาหน่อยอะค่ะคือต้องมองว่าถ้าประกาศเป็น Operation Twist เนี่ยเงิน US ดอลลาร์อาจจะแข็งขึ้น บาทน่าจะอ่อนลงค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ดอลลาร์แข็งขึ้นก็บาทอ่อนลงบาทก็
ค่ะ
ตอนนี้บาทอยู่ราวๆ31 บาท 43 สตางค์นะฮะต่อ1 ดอลลาร์
ค่ะ 43 47ค่ะประมาณ
อ๋อครับผมนะฮะก็เรียกว่าเงินบาทนี่
ค่ะ
บาทดอลลาร์ดอลลาร์บาทนี่ก็แกว่งไกวพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปถึง32แล้วตอนนี้ลงมา 31.43 นะฮะส่วนเงินยูโร คุณพวรรณดูตอนนี้อยู่ 1.2677 เนี่ยนะฮะแนวโน้มเงินยูโรจะเป็นไงครับคุณพวรรณครับ
ก็น่าจะแข็งขึ้นเพราะว่าทางซีกยูโรมี กิจการประชุม G20 ไปแล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วหรือแม้กระทั่งการเลือกตั้งของกรีกก็ทั้งสองเรื่องก็เป็นฝ่ายที่ดีเหลือการประชุมของ กระทรวงการคลังของยูโรซึ่งจะมีการประชุมก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเงินยูโรน่าจะมีโอกาสแข็งขึ้นค่ะ
นะครับก็เรียกว่า ตอนนี้ยูโรก็รอดนะฮะเพราะว่าลงไปต่ำสุด 1.22 ดอลลาร์นะฮะ ตอนนี้ขยับขึ้นมา 1.26 ดอลลาร์
ขึ้นมาเยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้ก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควรนะ
ค่ะ
เงินยูโรก็แหมเรียกว่าตอนนี้อ้าวหุ้นไทยตอนนี้กลับดีดกลับขึ้นมาจากเมื่อกี้ -3 ตอนนี้มาเป็นบวก2ซะแล้วนะฮะ แหมรู้สึกว่า ฉวัดเฉวียนผันผวนดีเหลือเกินนะฮะแล้วตอนนี้วอลุ่มซื้อขายทองคำในไทย โดยเฉพาะที่ผ่าน YLG นี่ยังดีอยู่หรือเปล่าครับคุณพวรรณครับ
คือ2วันนี้น่าจะเยอะตอนวันจันทร์อังคารพอเริ่มพุธก็เริ่มเงียบเพราะเราก็แนะนำนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ว่าถ้ามี position ก็ให้เคลียร์หรือว่าถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งเริ่มทำเพิ่มเพราะนั้นก็ยอมรับว่าเบาบางไปนิดนึงแต่ก็เพื่อความปลอดภัยเพราะการลงทุนเราก็ต้องมองว่าการลงทุนแล้วเรามั่นใจว่าลงทุนแล้วกำไรก็โอเคเราก็สนับสนุนให้ลงแต่ถ้า ทิศทางที่ไม่เคลียร์แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็น2 direction ดิฉันก็แนะนำนักลงทุนให้ชะลอค่ะ
โอ้ครับคุณบุรกิจมีอะไรจะถามคุณพวรรณบ้างไหมครับ
ค่ะ
ครับคุณพวรรณครับ จากการมองของคุณพวรรณคุณพวรรณมองว่าน่าจะมีความผันผวนในคืนนี้แต่ว่าถึงแม้ว่าทางด้านของซีกยุโรปเนี่ยจะได้รับการแก้ไขไปบางส่วนแล้วเนี่ยทางด้านอเมริกาเนี่ยน่าที่จะมีปัญหาต่อเนื่องออกมาจากการออกมาตรการไม่ว่าจะเป็น Operation Twist ก็ดีหรือว่า QE ก็ดีหรือเปล่าครับว่า ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มภาระในส่วนของ ยอดหนี้ ต่อ GDP ของสหรัฐมากขึ้นหรือเปล่าครับ
อันนั้นยังไงก็คงต้องมากขึ้นอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยนโยบายหลักที่เขาควรจะต้องทำก็คือการระดมเงินเข้ามาในระบบเพื่อให้สภาพคล่องเพิ่มขึ้นเพราะ mission แรกของเขาคือทำยังไงให้การจ้างงานมีมากขึ้นต้องเริ่มที่เรื่องปากท้องก่อนถ้าการจ้างงานดีขึ้น คอน sumer ก็จะดีขึ้นการขายบ้านหรือว่าไอ้พวกอย่างอื่นก็จะดีขึ้นถึงจะมามองเรื่องGDP ว่าจะยังไงคงจะต้องเริ่มที่จุดแรกตรงนี้ก่อนนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าคืนนี้ต้องรอฟังนายเบนเบอร์นันเก้นะฮะลุงเบนว่าจะ
ค่ะ
มีอะไรออกมา หวังว่าคงไม่เซอร์ไพรส์ตลาดอีกนะฮะเพราะว่าโอ้โหลุงเบนออกมาทีไรนี่หลังๆนักลงทุนสายหน้าเป็นแถวเลย
มีเฮค่ะ
ผิดหวังนะฮะก็หวังว่าคืนนี้คงจะทำให้สมหวังได้บ้างนะฮะ
ค่ะ
แหมก็ยังไม่รู้จะเป็นไงเลยนะฮะคุณพวรรณดูว่าทองมีโอกาสดีดขึ้นแรงๆได้บ้างไหมครับ
คือถ้าถามจากแนวรับแนวต้านที่ดิฉันวางไว้เนี่ยถ้านักลงทุนอยากจะลุ้นก็ไปตั้งแถวรับแถวต้านเพราะว่าเชื่อว่าตอนช่วงก่อนที่จะมีการประกาศน่าจะเหวี่ยงขึ้นลงหลายรอบค่ะ
โอ้โห
ก่อนที่จะประกาศเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ระยะแถว 1,610 1,605 แล้วก็ 1,630 40 เราเชื่อว่าตั้งทั้งซื้อทั้งขายแถวนั้นมันน่าจะมีโอกาสที่จะบิดได้สองข้างนะคะยกเว้นว่าพอหลังประกาศไปแล้ว direction ถึงเคลียร์ค่ะ
ตอนนี้ทองคำนี่เป็นเขาเรียกปิงปอง trading เลยนะฮะคือเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเป็นลูกปิงปอง
เพ ราะว่าตลาดเนี่ยอย่างที่บอกคุยกับเทรดเดอร์บางค่ายก็มองขึ้นบางค่ายก็มองลงนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้ทองคำนั้นมันเหวี่ยงด้วยความที่มันไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีทิศทางที่ชัดเจนทุกคนมองขึ้นเหมือนกันหรือมองลงเหมือนกันถึงจะทำให้มีการขึ้นแรงลงแรงค่ะ
นะฮะ ก็เอาละครับคืนนี้นะครับนะฮะก็โปรดติดตามนะฮะ <laughs> ยังไงก็ระมัดระวังไอ้ขึ้นนะไม่เป็นไรนะฮะทุกคนมีกำไรแต่ถ้าผิดหวังมากๆมีร่วงลงมานี่แหม เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องประเมินตัวเองไว้อะค่ะว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนแล้วก็ลงเท่าที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้อะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง YLG คุณพวรรณมากเลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ YLG เบอร์อะไรนะครับ
026775520 ค่ะ 5520 ค่ะ
6775520 นะฮะครับ 026775520 ครับผมขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับเอาละครับนั่นก็เป็นความเห็นนะฮะของ YLG ยักษ์ใหญ่ค้าทอง ของประเทศไทยเราดูคอมเมนต์ของ CNBC นิดนึงก่อนจากกันในวันนี้นะครับ CNBC นี่เป็นสำนักข่าวของอเมริกันระดับโลกนะครับคู่กับ Bloomberg